一层层手，我却错过。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？谁也在墙上剥落，看见瑟缩。
นอกจากถนนเยาวราชนะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องของร้านทองแล้วนะคะถนนสายนี้ค่ะยังมีสินค้าในแบบจีนๆจำหน่ายอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคลือบหรือว่ากังไสจีนค่ะแล้วก็ยังมีสิ่งของนะคะที่เป็นเครื่องรางของขลังค่ะเอาไว้เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านนะคะมีเสื้อผ้าในแบบจีนค่ะมีขนมนะคะอาหารทั้งของคาวและของหวานในแบบจีนด้วยและก็ที่สำคัญยังมีของเล่น ในแบบจีนด้วยค่ะ
篱笆外的步道，我牵着你走过。红颜满草的年头，就连分手都很沉默。
ในค่ำคืนของถนนเยาวราชนะคะที่นี่ค่ะก็จะเปลี่ยนจากถนนเศรษฐกิจค่ะไปเป็นถนนสายอาหารนะคะหรือว่าฟู้ดสตรีทค่ะโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่สี่แยกทรงสวัสดิ์นะคะไปจนถึงแยกราชวงศ์ค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะถือได้ว่าเป็นบริเวณของท้องมังกรนั่นเองค่ะสำหรับถนนสายนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารค่ะต่างๆมากมายเรียงรายกันเป็นแถวยาวเลยทีเดียวนะคะยิ่งมีร้านอาหารมากก็ยิ่งมีคู่แข่งมากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วร้านอาหารอะไรนะคะที่อร่อยไม่ถึงท่านก็จะไปไม่รอดนั่นเองค่ะ
你休想改变我，我不是他，我也不想装。I'd rather be myself，也不想抢风头，请保持距离，别污染
หูฉลามหูฉลามค่ะ
我的想象。我不想再与美少女。
ร้านนี้น่าทานค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะชิมแปะก๊วยที่นี่ดูแล้วกันนะคะ เอ่อแปะก๊วยขายยังไงคะ สามสิบบาท เอาสามสิบบาทถ้วยหนึ่งแล้วกันนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมร้อนค่ะ ที่นี่เปิดมานานหรือยังอะคะ หกสิบปีแล้วขายแปะก๊วยขายขนมเต้าหวยโบราณน้ำขิงตลอดเลยเหรอคะ แสดงว่าต้องอร่อยแน่ๆเดี๋ยวต้องไปชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหมนะคะ โอ้ โอ้มันหนักมากเลยค่ะ อ้าวเลขเข้ามา มาซื้อได้นะจ๊ะ
抢风头我才懒得理谁吸引你的眼光我不想参与美少女的团体
สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศไชน่าทาวน์เมืองไทยนะคะ ก็สามารถมาได้อย่าง Euai ค่ะ ที่ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ แต่สัปดาห์หน้าค่ะ Euai สัญญาเลยว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปซอกแซกทั่วกรุงเทพอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ และพบกันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Bangkok ZogZag ทุกวันอาทิตย์ในช่อง TSC แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
什么心柴娃娃的妆。
See a glimpse inside the pool, it's hollow. Come to know a time when he will haunt you. Snap.